สวัสดีครับ ลุงทุ่งช่องทุ่งพุทราครับ วันนี้ตอนบ่ายแก่ๆก็มาเยี่ยมชมสวนยาง
ก๊อฟน่ะไปใส่หลังรถคันพิษคัน
ได้ยินว่า อันหนึ่ง108ที่มาใส่ปุ๋ยยางให้คนเฒ่า ก็เลยตามมาดูวันก่อนก็มาไถสวนยางกำจัดวัชพืช ตอนนี้เริ่มเข้าหน้าฝน ยางใกล้จะได้กรีดแล้ว
ก็ไม่บอกเลยผมก็
ก็เลยต้องรีบบำรุง
น้ำมันอะไรน้ำมัน
ปีนี้ก็ยังไม่รู้จะได้กรีดไหม ต้องถามเจ้าของ ต้นยางก็พอดูได้ มีถึงก็สวย แต่ก็มีถึงก็ขี้เระพอกลางๆอาจจะขาดกันดูแลรักษานิดนึงสังคนเฒ่าว่ามีเวลาอายุมากแล้ว ลูกเต่าก็มีงานมีการหลาย มีเวลามาดูให้นะแต่ว่าตอนนี้ได้ยินว่าเกิดปัญหานิดนึงลืมน้ำมันเอาชีวานยังไงละลืมน้ำมัน เดินใส่ขู่หิวหวานแล้วอะตอนนี้อากาศร้อน หลังจาก 2-3 วันวันนี้ฝนตก แล้วก็อากาศหนาวอันหนึ่งก็หยุดงานเพราะว่าไปถมดินก็ไม่ได้รถ10 ล้อต้องจอด ก็เลยมาช่วยคนเฒ่าแล้วก็ทำงานเจ้าของไปก่อน
2 ขวดน่ะน้ำมันสีแดง2 ขวด
ปีนี้อากาศค่อนข้างแปรปรวน เพราะว่านี่ต้นเดือนเมษาปรากฏว่า 3-4 วันที่ผ่านมานี่เกิดพายุเขา อากาศหนาวหนาวอย่างกับหน้าหนาวเลย ก็ไม่รู้จะมีผลต่อผลผลิตการเกษตรไหมอากาศแปรปรวนแต่ตอนนี้กลับมาร้อนแล้ว ตอนนี้อากาศร้อนเริ่มร้อนมากเหมือนคือเดือนเมษาสักหน่อยใกล้สงกรานต์มันก็ต้องร้อนเนาะสงกรานต์หนาวจักจีทากันเล่นน้ำยังไงยางพาราที่ปลูกเนี่ยเป็นของคนเฒ่าพื้นที่แคบแต่ยาว เดินกันเหนื่อยพอสมควรแหละแต่ว่าในการบำรุงรักษาก็ไม่เป็นปัญหาอุปสรรค เดี๋ยวเรามาถามดูอันหนึ่งว่ามาใส่ปุ๋ยอะไรยังไง ได้ยินว่าเนื้อที่8 ไร่เมื่อก่อนนี่ลุงทุ่งก็ไม่ได้ถามลุงทุ่งมาเห็นไถอยู่ก็ไม่กล้ารบกวนการทำงานก็ประมาณว่าสัก6 ไร่ 7 ไร่ ก็ใกล้เคียงโดยสายตา8 ไร่ว่างั้น8 ไร่นี่ครอบครัวหนึ่งกรีดยางก็พออยู่พอกินแหละเอาอาจจะไม่ถึงกับร่ำรวยราคายางตอนนี้ก็อาจจะก็ไม่รู้เป็นไงแล้วทั้งโคราชมีคนกรีดอยู่ก็น้อยก็พอมีอยู่แต่ก็ไม่ได้ถามเขาคือปลูกยางน้อยไม่หลายเหมือนทางภาคอีสานเหนือหรือทางภาคใต้เขา นับดูร่องยางก็มีอยู่เท่าไหร่ 8 ร่อง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ก็อีกเสี้ยวหนึ่ง ตอนนี้ก็ฉีดแป๊บเดียวได้สี่ร่องละ หว่านแป๊บเดียว ใช้เครื่องพ่น ใช้เครื่องทุ่นแรงเขา ถ้าใช้คนพ่นนี่คงใช้เวลานาน ก็ดูแลเองเลย ก็ยังไม่รู้ว่าจะกรีดยังไงนี่ มากรีดเองนี่ จะกรีดไหวไหมนี่ งานหลายปานนี่
ก็จะงามกันไม่ถึงปุ๋ยหน่อยที่สิว่า
ถึงปุ๋ยไง มีใส่เนาะ
เอามีใส่ปุ๋ย
วันนี้คุณยายก็มาเยี่ยม คุณยายก็สงสัยว่า
ไหนเอายูคาตรงไหนล่ะทีนี้
ทำไมใส่ปุ๋ยใส่ร่องตรงกลางต่างหาก ปกติการใส่ปุ๋ยไม้ยืนต้นครับ รากนะ รากฝอยมันนี่ที่ใช้ดูดกลืนปุ๋ยเนี่ย มันจะอยู่บริเวณตรงกับปลายใบ ทรงพุ่มใบ ตรงพุ่มต้นไม้นี่ ถ้ามันกว้างเท่าไหร่นะครับ รากฝอยมันจะอยู่ถึงตรงนั้นแหละนะ เพราะฉะนั้นถ้าเราก็ตีวงเลย ถ้าเป็นไม้ยืนต้น รอบปลายใบมัน แล้วก็ใส่ปุ๋ยตรงนั้น ถ้าไปใส่โคนต้นไม่มีประโยชน์ เพราะมันไม่มีรากดูดกลืนนะครับ อันนี้เป็นหลักการ มันจะเป็นรากขนอ่อน
หลักการเขา
หลักการวิชาการครับ ตั้งแต่เรียนมาเลย แต่ทุกวันนี้ก็ยังใช้อยู่
ใช้ดูสิของสวนยางได้หน้าตา
นี่ครับ คุณยายเจ้าของสวนยางมาคุมงานด้วยตัวเองเลย โอ้ มืดมืด มันอยู่ในมืดในร่ม
อยู่ในร่มดิ
ก็ไม่เป็นไร วันก่อนก็เห็นหน้าชัดเจนแล้ว นี่เจ้าของสวนยางครับ กรีดไหวไหมน่ะคุณยาย
ไม่ไหว
โอ้ สงสัยลูกอีกแหละ ตายแหละ
ให้ลูก ยกให้ลูกเด้นี่น่ะ
เออ
ยกให้ลูกทำเอา
ถ้าจ้างเขามากรีดก็ไม่ไหวเนาะ กรีดแบ่งครึ่งกันอย่างนี้ โอ้ แย่เลย
ไม่ไหว ต้องมันหน่อยไรก็ต้องทำเองก็ได้ดอก
หน่อยไรทำเอง กรีดเองได้อยู่ดอก
เองกรีดเอง
กรีดตอนกลางคืน ไปหาอึ่งยังไปหาตอนกลางคืนได้ เครื่องพ่นปุ๋ย เครื่องหว่านข้าวนะ
ปุ๋ยเครื่องหว่านข้าว
เขาเรียกว่าเครื่องหว่านข้าวแหละ แต่ใช้พ่นปุ๋ยได้
ตอนเอายาง เอาตอนใส่ยางมาหลากมาดู มาดูซะ
ครับ
มาดู มาดู
ได้ ได้นะ ถังหนึ่งมันใส่ได้กี่ลิตรเนี่ย
แล้วแต่เด้อ เขาทำมาน่ะ 16 ลิตร 20
16 ลิตร
30 ลิตร มีหลายขนาด
โอ้
แต่ว่าใครจะแบกไหวขนาดนั้น
มา 30 ลิตรมันก็หนักเนาะ
หนักดิ
ก็ต้องดู
ไม่จำเป็นขนาดนั้นก็ได้
ประมาณกำลังเจ้าของ แต่ว่าเครื่องใหญ่มันก็ใส่น้อยๆ ก็ได้แล้ววะ
ใครแข็งแรงก็เลือกถังใหญ่
ครับ
ใครไม่ค่อยแข็งแรง
อันนี้เป็นเครื่องเบนซินเนาะ
ใช่ เครื่องเบนซิน สองจังหวะ
เครื่องเบนซินสองจังหวะ คือต้องใส่
ใส่ลมเป่า
ใส่สองทีดา
ใช่
แล้วก็ใช้แรงลมดัน ผลักดันเป่า ตอนนี้ก็เป็นที่นิยมใช้เครื่องแบบนี้ แต่ก็มีหลายรุ่น หลายยี่ห้อ แต่ทุกคนชอบหลายขนาด นะ
เสียงจะดังนิดหน่อย เสียงจะดังหน่อยนึง คนไม่ชอบ แต่ว่า
เป็นปกติธรรมดา คนชอบคือจะไม่มีหรอก แต่มันจำเป็นต้องใช้นะครับ ก็มาดูการหว่านปุ๋ย เป็นหว่านครั้งแรกของปีนะครับ นี่ครับ ก็เดินผ่านหว่านไปตามร่องสวนยางนะ คุณยายแกก็งง ทำไมไม่ใส่กะโคน <laughs> นะครับ ก็หลักวิชาการก็เป็นอย่างนั้นเนาะ ชักเกาะเจียวอะไรมาดูดกิน เอา เดินไปเดินมานี่เหนื่อยพอสมควรครับ แต่ว่าทำไมเดินกลับตัวเปล่าล่ะ สงสัยปุ๋ยหมดถัง ไม่หมดหน้าใส่เมื่อกี้นี่ หรือเครื่องน้ำมันหมดนะ ก็ใช้เครื่องน้ำมันเบนซินสองจังหวะ ราคายางเนี่ยยังไม่ได้ดูเลยว่าเท่าไหร่ ตอนนี้เป็นยังไงเดิง เพราะว่าคือไม่ว่าจะเป็นยังไงเนาะ เกษตรกรปลูกมาตั้ง 6 ปี 7 ปี เมื่อถึงเวลากรีด มันก็ต้องกรีด ไม่กรีดก็ไม่มีรายได้ จะไถทิ้งไปปลูกอย่างอื่นคือคนรวยมันก็ไม่ได้ ก็จำเป็น
เติมปุ๋ยหน่อยนึงครับ ใส่หนา ใส่หนา
ใส่หนาเนี่ย
ใส่หนา ใส่หนา
อ๋อ ใส่หนา
ไร่ละครึ่งถุง
ไร่ละครึ่งถุง
8 ไร่ก็ 4 ถุง
โอ้ ใส่ปุ๋ยยูเรียนะครับ ใส่ในอัตรา 8 ไร่นี่ใช้ 4 ถุงก็ 25 ถุง 25 กิโลต่อไร่ ถุงหนึ่งมัน 50 กิโลเนาะ ก็ใกล้เคียงกับหลักวิชาการ หลักวิชาการเขาให้ใส่ไร่ละ 20 กิโลปกติ ยางป่านี่มันสักไร่เนี่ย
8 ไร่ครับ
8 ไร่เนาะ อ๋อ อายุจักปีล่ะ
เข้าปีที่ 7
เข้าปีที่ 7 เอา แสดงว่าปีนี้ก็ได้กรีดเลยเนาะ
กรีดครับ แต่ว่าไม่ได้บำรุงนะครับ
อ๋อ
เพราะว่าเพิ่งตื่นตัว เพราะว่าทุกทีนะราคามันไม่ขึ้นไม่ขยับก็เลยไม่ได้สนใจมัน
ก็เลยตอนนี้รู้ราคาไหมเท่าไหร่
ไม่แน่ใจการตลาด เพราะว่าเองเห็นราคาต่ำก็เลยไม่ได้สนใจการตลาดเนาะ
แล้วปลูกแล้วยังไงก็ต้องดูแลต่อไปอะเนาะ
ใช่ ก็ต้องดูแล
ก็เลยไม่ได้สนใจ
แต่ตอนนี้แนวโน้มจะได้กรีดก็เลยมาบำรุงสักหน่อย มาดูแลสักหน่อย
ก็พอดูได้อยู่ดอกยาง แต่ว่าก็มีบางต้นที่ยังต้องคงจะเลือกกรีดเว้นต้นแหละ
นั่นแหละ มันไม่ได้สมบูรณ์ทุกต้น
ครับ อ๋อ อันนี้จะกรีดเองนี่เนี่ย มีเวลากรีดไหม
คิดว่าลองดูคอยดู
ลองดูเนาะ
คอยดู ถ้าขยันนะ
เพราะว่า
ทำไม
ถ้าราคามันถูกจ้างก็ไม่ไหวอะเนาะ
ใช่ใช่ใช่
ต้องดูราคาเขาอีกทีหนึ่ง
ใช่ราคาเป็นเกณฑ์นะ
ดูราคาเป็นเกณฑ์ รองสุดท้ายแล้วแต่ยังไม่เสร็จ เอาปุ๋ยมา4กระสอบพึ่งใส่ได้2กระสอบ คือกลัวปุ๋ยมันจะมีพอก็เลยหว่านให้มันถั่วซะก่อนแล้วก็จีหว่านซ้ำอีกรอบนึง โอ้เหนื่อยพอสมควรเดินคนเดียว เดินไปเดินมาเมื่อวัน เสียงเครื่องบินก็ดังกระหึ่มเลยโอ้บ้านพุทรานี่ก็เจริญครับ มีเครื่องบินบินผ่านทุกวันทุกวันเลย จักจิไปไหนมาไหน แต่ไม่มีสนามบินดอก นะครับ เครื่องหว่านปุ๋ยออกปูเลย เป็นปุ๋ยยูเรีย เดี๋ยวนี้เขาก็คงหันมาใช้กันแบบนี้หมดแล้วแหละ หมดสมัยแล้วที่จะไปเดินเอาขู่หิววานโอ้ยเหนื่อย ไม่รู้สักรอบ สำหรับบ้านพุทราตำบลระกาใหญ่นะครับก็เป็นบ้านหมู่บ้านหนึ่ง ใน 21 หมู่ของตำบลระกาใหญ่ เป็นบ้านใหญ่ครับเป็นบ้านที่มี การแบ่งการปกครองออกเป็น6หมู่ เป็นบ้านเก่าบ้านแก่ มีอยู่6ผู้ใหญ่ปกครองวันก่อนก็ได้พบแล้ว2ผู้ใหญ่ อันหนึงนี่ก็มีตำแหน่งเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านของหมู่เก่า เรายังไม่ได้พบผู้ใหญ่บ้านยังไม่ได้พูดคุยกัน สถานที่ตั้ง ก็อยู่ทางทิศตะวันออก ของอำเภอพิมาย อยู่ติดถนนสายพิมายชุมพวง ก็ถ้าเดินทางมาจากอำเภอพิมายก็ เดินทางไปทางทิศใต้3 กิโล ก็จะถึงทางแยกไปทางอำเภอชุมพวงเลี้ยวซ้ายเข้ามา มาอีกประมาณ9 กิโล8 กิโล9 กิโลแหละรวมแล้ว12 กิโล ถึงอำเภอพิมาย มาถึงบ้านพุทรา ก็มีประชากรอยู่หนาแน่นแต่วิถีชีวิต ก็ยังคงเป็นวิถีชีวิตแบบชนบท ไม่ได้ฟู่ฟ้าหรูหราการใช้ชีวิตอยู่อย่างเรียบง่าย มีอาชีพการเกษตรเป็นหลัก นะโดยเฉพาะนา เขากับไร่มันสำปะหลัง นะ ฝั่งทางทิศเหนือของหมู่บ้าน หมู่บ้านนี้จะแบ่งครึ่งเป็นสองฝั่ง ฝั่งทางทิศเหนือ ที่เป็นที่ราบลุ่มเป็นที่นา ส่วนใหญ่ก็จะเป็นนาลุ่ม เกษตรกรก็จะมีอาชีพทำนากัน แต่ทางฝั่งทางทิศใต้ของหมู่บ้านนะ ก็จะเป็นที่โคกสูงโคกกว้างนะ ก็จะประกอบด้วยไร่มันสำปะหลัง สวนยางพารา สวนยูคา ก็มีสวนอ้อยบ้างประปราย ชีวิตของคนในหมู่บ้านก็ใช้ชีวิตกันอย่างเรียบง่ายแบบพอเพียง คนรุ่นหนุ่มๆ รุ่นวัยรุ่นก็ไปทำงานในเมืองกันหมด เป็นมนุษย์เงินเดือน ก็เหลือคนรุ่นทำงาน วัยทำงาน วัยการเกษตรนี่ก็อยู่ ก็มีอยู่บ้าง ก็อาจจะไม่มาก ก็มีทุกครัวเรือนนั่นแหละ แต่ว่ามันไม่เหมือนเมื่อก่อน เมื่อก่อนนี่คนไม่ได้ไปทำงานในเมืองก็อยู่บ้านกันหมดนะ ทำไร่ทำนา แต่เดี๋ยวนี้คนส่วนใหญ่เรียนหนังสือก็เข้าไปอยู่ในเมืองกันมาก ก็จะมีรุ่นใหญ่ๆ ที่ยังคงทำการเกษตรอยู่ พื้นที่การเกษตรนี่กว้างครับหมู่บ้านเนี่ย เพราะว่าจากหมู่บ้าน ถ้าไปทางทุ่งนานะครับ ก็ระยะประมาณ 3-4 กิโลถึงจะถึงหมู่บ้านข้างหน้า หมู่บ้านกลางทุ่งทีหนึ่ง ส่วนขึ้นมาทางโคกก็จะเป็นโคกกว้าง 10 กิโลถึงจะถึงหมู่บ้านถัดไป แทบไม่มีบ้านคนเลย คือหมู่บ้านในแถบเนี่ย ตำบลรังกาใหญ่นี่ส่วนใหญ่จะอยู่ริมถนนทางดำนะ เป็นทางหลักของสายพิมายชุมพวงนะ ก็ต่อออกไปทางอำเภอสตึก จังหวัดบุรีรัมย์ ไปชุมพลบุรี ไปรัตนะ การเดินทางก็สะดวกสบายอยู่ นี่คือส่วนหนึ่งของวิถีชีวิตของชาวจังหวัดนครราชสีมา ที่บ้านพุทรา ตำบลรังกาใหญ่ อำเภอพิมาย ซึ่งผมก็ได้เกาะติดมาตั้งแต่ต้นวิถีชีวิตในคนแถบนี้ ซึ่งก็จะได้นำเสนอต่อไป และก็นำเสนอภาษาโคราชมาตลอด สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลากันก่อน ผมและอาหนึ่งนะครับ วันหน้าก็พบกันใหม่ ก็ขอฝากกดกระดิ่ง กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน สวัสดีครับ